ทักทายครับอยู่กับผมโป้ย Number8 Snap อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มาทำคอนเทนต์แต่งรูปหรือว่าแต่งอะไรนะครับ แต่มันก็เกี่ยวกับเรื่องรูปนะครับ เพราะว่าผมมีปัญหาโลกแตกนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายๆคนไม่รู้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องยอมรับเลย บางคนเนี่ยแต่งรูปในแอป Lightroom ใช่ไหมครับ Lightroom Lightroom PC Lightroom Mobile นะครับ แต่วันนี้ขอเน้นว่าเป็น Lightroom เวอร์ชันโทรศัพท์มือถือนะครับ มีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเจ้า Lightroom Mobile เนี่ยมันสามารถใส่ลายน้ำเข้าไปในรูปได้นะครับ บางคนไม่รู้เนี่ยแต่งรูปเสร็จต้อง Export ออกไปเพื่อไปหาแอปพวก Watermark มาใส่ลายน้ำนะครับ จริงๆมันไม่ต้องนะครับมันสามารถใส่ได้ในแอป Lightroom เลย Lightroom โทรศัพท์มือถือนี่แหละ กดกดกดใส่เข้าไปได้เลย สามารถพิมพ์ชื่อได้ด้วย เดี๋ยววันนี้ไปดูวิธีการใส่ลายน้ำใน Lightroom เวอร์ชันโทรศัพท์มือถือกันนะครับ Let's go ลุย เอาละครับ ตามที่บอกไว้หัวคลิปนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่ามีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ว่า Lightroom เวอร์ชันโทรศัพท์เนี่ยมันใส่ลายน้ำหรือว่าลายเซ็นของเราได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับ สมมุติเราแต่งรูปแต่ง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 นะครับ กดนู่นนี่นั่นเนี่ยจนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ให้สังเกตจุด 3 จุดด้านบนขวามือนะครับ สังเกตนะครับ เราไม่กดปุ่มนั้นครับ เรามากดปุ่มข้างๆนะครับ สัญลักษณ์ตัวแชร์นั่นเองครับ กดเข้าไปครับ แล้วให้มองลงมาที่บรรทัดสุดท้ายนะครับ เขาจะเขียนว่าส่งออกเป็น ให้กดเข้าไปได้เลยครับ ทีนี้พอเข้ามาแบบนี้เนี่ย มันจะมีให้เลือกว่าเราต้องการเซฟเป็นไฟล์อะไร แล้วก็มีขนาดให้เลือก มีคุณภาพนะครับ ตรงนี้ถ้าใครอยากให้ภาพมันออกมาดีก็เลือกคุณภาพที่ 100 เลือกขนาดไฟล์ก็คือขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนประเภทไฟล์เนี่ยเซฟเป็น DNG ได้เป็นคลิปได้นะครับ หรือว่าเป็น Original ต้นฉบับเลยก็ยังได้นะครับ โอเค ตรงนี้ไม่ต้องใส่ใจครับ ให้ดูตรงที่เขียนว่าใส่ลายน้ำนะครับ ของคนอื่นเนี่ยจะถูกกดปิดไว้อย่างนี้ให้เรากดเปิดขึ้นมาเลยครับ แล้วกดไปที่กำหนดเองนะครับ ตรงนี้ตรงข้อความนะครับให้เราพิมพ์เข้าไป สมมติผมพิมพ์ว่า Number8 Snap เป็นชื่อของผมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ลายน้ำมานะครับ ก็สามารถเลือกตำแหน่งวางได้นะครับ ว่าจะวางไว้ตรงไหนของภาพนะครับ ปรับขนาดได้ ปรับความเข้มได้ เลือกสีขาวและดำได้นะครับ ปรับตัวเอียงตัวหนาได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการใส่ลายน้ำแบบเร่งด่วนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลย ตรงนี้สมมติผมเลือกมุมขวาแล้วมันไม่อยู่มุมขวาทำไงดีล่ะ ให้เราดูตรง offset แนวนอนนะครับ ตรงนี้สามารถเลื่อนได้ครับ ขวาสุดของภาพประมาณนี้ครับ ผมก็ได้ภาพที่มีลายเซ็นผมเรียบร้อยแล้ว แล้วถามว่าเป็นลายเซ็นแบบอื่นที่สมมติแบบเราทำในคอมมันใส่ได้ไหมได้ครับ วิธีทำก็คือดึงไฟล์มาใส่ไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ ไฟล์ลายเซ็นลายน้ำตัวนี้แหละ ไปที่กราฟิกนะครับ เขาจะมีให้กดเลือกไฟล์นะครับ ตรงนี้ก็กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ของเรามาใส่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่าที่ผมไม่ได้เอาไฟล์ใส่ไว้ในเครื่องนะครับ ส่วนลูกเล่นอื่นๆก็เหมือนกันครับ เลือกขนาดได้ เลือกความเข้ม opacity ได้ แล้วก็เลือกจุดที่วางได้นะครับ ต้องการวางตรงไหนก็ทำการวางได้เลย ประมาณนี้ครับ การใส่ลายน้ำใน Lightroom มือถือนะครับ ใส่ได้นะครับ ใครที่แบบยังโหลดแอปพวก Watermark มาใช้อยู่ก็ไม่ต้องโหลดแล้วครับ ใส่ในแอปมันได้เลย โอเค คลิปนี้ผมโป้ยนะมิสแนปไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ